ยิ่งเป็นอ่าเขาเรียกพญาควายยิ่งหายากยิ่งกว่านั้น
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พิธีสวดมนต์ข้ามปีมา
ททบห้า ร่วมกับ Grand Audition View หนังสือพิมพ์สยามชน เสนอรายการ เส้นทางเศรษฐี
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดย ดรสุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่ วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพ บริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสอง ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือ ชื่อบัญชีวัดหัวกระบือ เลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีค่ะ ขณะนี้นะคะเราก็อยู่กับพระครูวิบูลย์พัฒนกิจ ดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือค่ะ
จ้าเจริญพรจ้า
กราบนมัสการค่ะหลวงตา
จ้า
เอ่อ ตอนนี้ก็เป็นเข้าเดือนธันวาคมแล้วนะคะหลวงตา
เดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนสำคัญเดือนหนึ่งเจ่ริญพร
ค่ะ ใช ค่ะเป็น แล้วก็ที่สำคัญมากก็คือวันพ่อแห่งชาติค่ะหลวงตาที่วัดเรามีอะไรบ้างคะ
วัน วันที่ห้าธันวาคมเนี่ยพวกเราปวงชนชาวไทยทั้งชาติแม้แต่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์จะทรงเสด็จสวรรคตสู่สวรรคาลัยแล้วก็ตามแต่วันพ่อแห่งชาติยังประทับจิตประทับใจอยู่บนเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมเราตลอดกาลตลอดเวลาฉะนั้นวันที่ห้าธันวาคมนี้นะจะถึงแล้วก็เชื้อเชิญเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนอยู่ใกล้วัดใดไปวัดนั้นไปทำบุญใส่บาตรไปบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาหรือว่าบวชบรรพชาเป็นสมณเณรเรียกเป็นเชื้อสายเหล่ากอของสมณะสากยบุตรในพระพุทธศาสนาหรือว่าบวชพระก็เรียกเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรพุทธเจ้า
ค่ะ ย้อนไปนิดนึงนะคะหลวงตาถ้าเกิดว่าญาติโยมที่จะมาพาบุตรหลานมาบวชนะคะ
เจริญพร
ก็ยังมาลงทะเบียนสามารถบวชได้ใช่ไหมคะ
จ้ะ ยังลงทะเบียนได้ตลอดกาลตลอดเวลาจ้ะ
ได้ค่ะ ถึงวันที่ห้าเลยใช่ไหมคะ
และถึงวันที่ห้าหรือหลังจากวันที่ห้าโยมก็ยังบวชกันได้ที่นี่หลวงตาเป็นพระอุปัชฌาย์โยมมาเมื่อไหร่บวชได้ตลอดกาลตลอดเวลาแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะต้องเช็คประวัติอาชญากรเช็ค
ค่ะ การฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ
ฉีดวัคซีนต้องต้องเช็คหลายๆอย่าง
ค่ะ
ฉะนั้นญาติโยมท่านสาธุชนที่มีบุตรหลานที่มียาเสพติดนะหรือว่าประวัติไม่นั่นก็อย่าส่งเข้ามาโดยเฉพาะสักที่หน้านะสักที่ตัวพอพอทำเนาพอได้แต่สักที่หน้านะโยมไม่ต้องส่งเข้ามาแล้วถ้าติดยาเสพติดหลวงตา
ค่ะ
บอกไว้เลยว่าถ้าได้กระแสข่าวหลวงตาจะแจ้งเจ้าหน้าที่ ของตำรวจให้มาจัดการนะหลวงตาทำอย่างนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นโยมอย่าปิดบังถ้าจะส่งลูกเข้ามาบวชก็ขอให้บริสุทธิ์ผุดผ่องแล้วก็มาบวชนะเราก็จะบวชให้หลวงตาเป็นพระบัญชาบวชให้ได้ตลอดกาลตลอดเวลาเจริญพร
อ๋อค่ะหลวงตาคะแล้วก็มาตรการในเรื่องของเอ่อไวรัสโควิดนะคะ
อ๋อเจริญพรที่นี่เรื่องไวรัสโควิดวัดหัวกระบือ ป้องกันหรือว่าพยายามคือทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้โยมมาโยมมาแล้วไม่ให้มาต้องมาติดไวรัสโควิดที่นี่เพราะที่นี่จะมีฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำทุกวัน
ค่ะ
มีน้ำยามีอะไร เจลเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมีแมสให้ถ้าไม่มีแมสสวมวัดก็มีให้
เจลแอลกอฮอล์ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะคอยดูแลตลอดกาลตลอดเวลาและที่นี่ไม่โยมมาไม่เคยปรากฏว่ามีท่านผู้ใดติดโควิดกลับบ้านไป
ค่ะ
เจริญพร
คือหลวงตาคะหนูเห็นว่าเอ่อสส่วนใหญ่ที่มาขอพรกับเอ่อหลวงพ่อโตเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะมาถวายไข่ต้มอันนี้เป็นประเพณีหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาได้พรแล้วก็เอามาถวายกันเองคะ
เป็นเรื่องที่โยมจริงๆแล้วเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยสมัยหลวงก่อนหลวงตามาเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยไม่มีใครจะเอาอะไรมาเพราะว่าเขาไม่ยอมให้เข้าไปแตะต้องไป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 ถูกต้องหลวงพ่อได้
ค่ะ ค่ะ
โยมมีทุกกายทุกใจบางคนทุกกายทุกใจ มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนหน้าที่การงานทำแล้วไม่สำเร็จสถานการศึกษาหรือว่าการทำมาค้าขาย บางทีเขาทำแล้วไม่ประสบผลสำเร็จหลวงตาก็บอกโยมลองมากราบอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตในอุโบสถดูว่าถ้าหากว่าบุญบารมีเราได้เคยสร้างสมอบรมมาหรือเคยเป็นบุตรพุทธเจ้า
ค่ะ
มาก็
ค่ะ
อธิษฐานขอพรหลวงพ่อถ้าสำเร็จก็โยมก็อธิษฐานเองเอาพวงมาลัยไข่ต้มมาถวาย
อ๋อค่ะ
มีมะพร้าวอ่อนพวงมาลัยไข่ต้มปัจจัยบางคน เออถวายเงินเป็นหมื่นๆสมัยก่อนถวายส้มเป็นลำๆนะส้มบางมดเนี่ยลำเรือหนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยกิโล
อืมค่ะ โอ้โห
ที่วัดหัวกระบือหลวงพ่อโตนี่จะมีส้มเยอะมาก
หลวงตาคะและหนูเห็นว่าที่วัดหัวกระบือเนี่ยมาไถ่ชีวิตโคกระบือกันเยอะแยะไปหมดเลยเหรอคะหลวงตาตอนนี้มีโคกระบือเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าคะหลวงตา
ก็ มีประมาณทั้งห้าหกสิบชีวิตโคกระบือเนี่ยหลวงตาได้สนองโครงการพระราชดำริพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระองค์มีพระราชดำรัสตรัสว่าให้เราต้องช่วยกันอนุรักษ์โคกระบือไว้แล้วก็โคกระบือเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเพื่อนคู่คิดเป็นมิตรคู่ใจช่วยทำไร่ไถนา
ใช่ค่ะ
ขนสินค้าไปยังต่างจังหวัดไปทั่วทุกหนทุกแห่งฉะนั้นพระองค์ทรงมีความห่วงใยว่าถ้าไม่มีพระราชดำรัสตรัสให้พวกเราอนุรักษ์โคกระบือไว้เนี่ยโคกระบือสูญสลายหายพันแน่เจริญพร
หนูเคยเห็นหลวงตาไถ่ชีวิตควายเผือกด้วยใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพร
อันนี้หายากใช่ไหมคะหลวงตา
ควายเผือกนี่จะหายาก
ค่ะ
คือหลวงตานี่เด็กท้องนา
ค่ะ
เด็กท้องนาแต่ท้องนาไม่ท้องนาธรรมดานะท้องนาลูกพระเจ้าตาก ท้องนาฝั่งธนนะเป็นเด็กท้องนาทำไร่ไถนาอยู่กับวัวกับควายที่บ้านแถวทุ่งบ้านหลวงตาเนี่ยแถวแถววัดบัวผันไม่มีเลยควายเผือกสักตัวนึงแต่ละบ้านมีแต่ควายดำแล้วก็ยิ่งเป็นอ่าเขาเรียกพญาควายยิ่งหายากยิ่งกว่านั้น
ค่ะ ยาควาย
พญาควายเนี่ยเขาจะเขาเรียกสี่เท้าด่างหางดอกปากจะมีขาวๆเรียกปากคาบแก้วที่หน้าหน้าหน้าผากเขาจะมีดวงขาวๆที่วัดหัวกระบือนี่มีถ่ายมาจากโรงฆ่าสัตว์ตัวนั้นหลายสตางค์และมาคลอดลูกก็เป็นเขาเรียกพญาควายเมื่อสองวันเห็นเขาลงเฟซเพิ่งคลอดใหม่ๆได้สี่ห้าวันคนมาขอซื้อห้าแสนเขาไม่ขายเขาเรียกพญาควายท่านผู้ใดที่มีไว้แล้วเลี้ยงดูเนี่ยเขาบอกทำอะไรก็จะไม่ค่อยมีอุปสรรคเจริญพร
อ๋อ เรียกว่ามีมีบุญวาสนานะคะที่ได้พญาควายใช่ไหมคะ
ที่ได้พญาควายแล้วไม่ใช่หาง่ายหายากมาก
อ๋อวัดหัวกระบือก็มีนะคะใครอยากมาชมก็มาที่วัดหัวกระบือ
มีทั้งพญาโคพญาควายวัดหัวกระบือพญาโคก็มีพญาควายก็มีสีเท้าด่างหางดอกแล้วเขาช่างเล่นเขาจะเล่นกับเด็กเขาชอบ
อืม
ชอบคุยกับเด็กเล่นกับเด็กเจริญพร
หลวงตาคะแล้วก็หลังจากวันที่ห้าธันวาแล้วเนี่ยค่ะ
เจริญพร
เราทางวัดยังมีสวดมนต์ข้ามปีใช่ไหมคะหลวงตา
วัดหัวกระบือจัดพิธีสวดมนต์ข้ามปีมาหลายปีแล้วเพื่อให้ญาติโยมท่านสาธุชนมาสร้างบุญกุศลก่อนที่จะสิ้นศักราชปีเก่าแล้วเรียกเข้าดาวปีใหม่สร้างบุญกุศลข้าข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีสร้างความดีเรียกข้ามภพข้ามชาติก็มาไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแล้วก็มาร่วมกันบริจาคทรัพย์ทอดผ้าป่าสามัคคีสร้างความดีในปีเก่าต่อเชื่อมปีใหม่เจริญพร
ค่ะ ค่ะหลวงตาคะแล้วถ้าเกิดว่าท่านใดที่ไม่สะดวกมาที่วัดนะคะก็สามารถสวดมนต์ที่ที่บ้านได้ใช่ไหมคะ
ถ้าโยมไม่สะดวกที่จะมาที่วัดสวดที่บ้านก็ได้นะไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาแผ่เมตตาอธิษฐานจิตแล้วก็นั่งเจริญจิตภาวนาหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธหายใจออกภาวนาว่าโธอย่างนี้โยมจิตจะสงบปอดจะทำงานหัวใจสงบเมื่อจิตสงบจิตเป็นสมาธิแล้วถ้าเรามีบุญบารมีแก่กล้าเนี่ยโยมสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติตนให้บรรลุคุณธรรมของพระริยเจ้าได้ชั้นใดชั้นหนึ่งตั้งแต่ชั้นพระโสดาบันพระสกิทาคาพระอนาคาหรือว่ามีบุญบารมีแก่กล้าสามารถปฏิบัติตนให้บรรลุมรรคผลคือสำเร็จพระอรหันต์ได้ไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดต่อไปแล้วนะเจริญพร
หลวงตาคะที่วัดหัวกระบือเนี่ยนอกจากจะมาถ่ายชีวิตโคกระบือแล้วเรายังมีการให้อาหารปลาที่วังอุทยานมัจฉา
เจริญพร
เห็นว่าปลาเนี่ยตัวใหญ่มากๆเลยใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพรตัวใหญ่มากปลาเนี่ยน้ำหนักเป็นร้อยกิโลถ้าพิธีกรหล่นลงไปนะตกลงไป
โอ้โห
คิดว่าปลาบึกปลาบึกคงจะเอาไปไว้ในท้องนะฮะเดี๋ยวนี้มีเด็กเด็กเล็กๆหนูๆน้องๆมาเลี้ยงกันมากก็เนี่ยทำให้เด็กเด็กลุกเล็กหนูๆน้องเนี่ยเขารู้จักให้รู้จักแบ่งปันแล้วก็เออจะเขาเขาจะมาเล่นแล้วเขาจะเพลิดเพลินเจริญใจนะ
คำเดียวหมด ค่ะ
แล้วก็เนี่ยไทยโคกระบือเขาก็เนี่ยมาเลี้ยงหญ้าโคกระบือมา ให้อาหารโคกระบือเนี่ยเขาจะทาเขารู้จักมีความเมตตากรุณาเอื้ออารีไม่เหี้ยมโหดดุร้ายเจริญพร
หลวงตาคะแล้วโบสถ์ที่เรากำลังสร้างอยู่เนี่ยนะคะเราก็ยังทางวัดก็ยังต้องการปัจจัยอยู่ใช่ไหมคะหลวงตา
เจริญพรอุโบสถหลังใหม่ซึ่งแทนสร้างแทนอุโบสถหลังเดิมเล็กๆที่โยมเห็นเนี่ยเล็กนะครับแคบ
ค่ะ
ก็เวลาพระลงทำสังฆกรรม กิจกรรมของพระล้นอุโบสถต้องนั่งเต็มรอบล้อมพระประธานฉะนั้นก็อุโบสถหลังนี้ก็มีอายุยืนยาวมาได้ถึงสองร้อยแปดสิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ บูรณะกันหลายครั้งหลายคราวแล้วก็จึงได้ ปรึกษาหรือกันสร้างอุโบสถหลังใหม่ญาติโยมท่านสาธุชนที่มีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมกันสร้างอุโบสถไว้เป็น สมบัติของประเทศชาติของพระศาสนาและเป็นที่เกิดของพระสงฆ์เป็นที่ประดิษฐาน องค์สมเด็จพระบรมศาสดาธรรมพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้า หลวงพ่อโตก็จะประดิษฐานณบนอุโบสถหลังใหม่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้รับชมรับฟังรายการนี้แล้วโยมมีกุศลศรัทธาก็เชื้อเชิญเจริญพร
หลวงตาคะเอ่อช่วงนี้อยากให้หลวงตาให้ข้อคิดหรือให้ธรรมะแล้วก็ให้พรกับผู้ชมทางบ้านค่ะหลวงตา
เจริญพรหลวงตาก็ขอฝากว่าญาติโยมท่านสาธุชน นะในวันที่ห้าธันวาก็อย่าลืม เรามีสมเด็จพ่อเป็นผู้แผ่บารมีปกป้องคุ้มครองเราท่านทั้งหลายให้อยู่กันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขด้วยความผาสุกมาโดยตลอดฉะนั้นวันที่ห้าธันวาก็เชื้อเชิญเจริญพรเข้าวัดปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาอยู่ใกล้วัดใดไปวัดนั้นนะ อย่าทอดทิ้งวัดอย่าทอดทิ้งพระศาสนา ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์สามสิ่งสามประการนี้เราแยกจากกันไม่ได้ต้องอยู่ควบคู่กันตราบเท่านิรันดรนั้นก็วันที่ห้าธันวาอย่าลืมมา ไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาสร้างบุญสร้างกุศลไว้เป็นกำไรชีวิตเป็นบุญต้นทุนของเราและบุญเนี่ยเป็นอริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่เลิศที่ประเสริฐกว่าทรัพย์ใดๆทั้งสิ้น ทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของมากมายร้อยล้านพันล้านโยม เมื่อเราล่วงลับดับจิตไปแล้ว ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ แต่ว่าบุญกุศลนั้นเป็นอริยทรัพย์สามารถจะติดตามเราได้ทุกขณะจิตทุกย่างก้าวทุกลมหายใจ นะแล้วก็จะส่งผลให้เราไปเสวยสุขในภพใหม่ภูมิใหม่สืบต่อไปเพราะนั้น ความตายนั้นเป็นสมบัติที่เที่ยงแท้ที่แน่นอนของเราท่านทั้งหลายทุกคนนะทุกคนต้องได้รับจะช้าหรือเร็วนั้นก็ขึ้นอยู่กับกรรม ที่เรากระทำไว้ในอดีตชาตินั้นส่วนหนึ่งในปัจจุบันชาตินี้ส่วนหนึ่งนะในวันนี้ก็นับว่าพอสมควรแก่เวลาฉะนั้น กล่าวพร้อมมิไทยแลนด์เวิลด์ทีมงานช่างกล้องช่างภาพก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตสมกงหลวงพ่อโตหมอยาพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประดิษฐานอยู่ณภายในอุโบสถวัดกระบือนี้และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกเกล้าขอกราบรัตนาขอเชิญท่านเสด็จลงมาสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและขอเชิญท่านได้โปรดเมตตาแผ่บารมีปกป้องคุ้มครองประเทศชาติพระศาสนา องค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์และขอให้ญาติโยมท่านสาธุชนที่ตั้งตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทไม่ขาดสติ ตั้งใจสร้างบุญสร้างกุศลตั้งใจสร้างคุณงามความดีตั้งใจสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาขอทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญขอจงหมดเคราะห์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยร่ำรวยมั่งมีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตลอดปีและตลอดไปโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธ
ขอเจริญพร
ุ
ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถไม้สักหลังใหม่วัดหัวกระบือบางขุนเทียนกรุงเทพบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพจำกัดสาขาพระรามสองชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า ร่วมบุญไถ่ชีวิตโคกระบือชื่อบัญชีวัดหัวกระบือเลขที่บัญชี สอง สอง แปด สี่ ห้า สี่ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า หรือสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสวัดหัวกระบือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ ศูนย์
สิบนิ้ววันทามาบอกบุญ เอ่ย สิบนิ้ววันทามาบอกบุญเรียนเชิญคุณคุณ พี่น้องทั้งหลายมาทำบุญกับทางวัดหัวกระบือเราไว้ ร่วมมือร่วมใจ ร่วมกันทำบุญ
พระครูวิบูลย์พัฒนกิจขอบอกญาติมิตรนะว่าไม่มีเงินทุนจึงเรียนสาธุชนร่วมสร้างผลบุญช่วยปัจจัยเกื้อหนุนเงินทุนด้วยกัน
ร่วมสร้างอุโบสถจตุรมุขไม้สัก ให้งามยิ่งนัก ทั้งหมดสามชั้น อยากให้โครงการสำเร็จดังฝันเพื่อใช้ในการพิธีของสงฆ์
ตอนนี้ได้ลงเสาเข็มเอาไว้ ยังขาดปัจจัยสร้างโบสถ์ให้ยืนยงหลวงพ่ ขอแจ้งความประสงค์เพราะมีเจตจำนงสร้างให้เสร็จเสียท
วัดหัวกระบือนี้เก่าแก่นักหนา
ี
เพราะได้สร้างมาสองร้อยเจ็ดสิบหกปี ตั้งแต่พศสองสองแปดหนึ่งนะสี ก็ย่อมจะมีสิ่งชำรุดทรุดโทรม
สร้างเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาหลักฐานมีมา นานาเทธม วันนี้จะสร้างโบสถ์อีกนะโยมจะต้องสะสมมาเงินทองมากมาย
ก็ต้องอาศัยพี่น้องทุกคน เราสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายช่วยสร้างให้เสร็จ สำเร็จดังหมายช่วยเหลือปัจจัย สร้างโบสถ์หลังนี้
บุญเหลือล้น กุศลมหาศาลเรามาร่วมกันสร้างทานบารมีปิดทองหลวงพ่อโต นิมิตหมายดีลานบุญวัดมีไทยชีวิตโคกระบือ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาภัยร้ายนานา ไม่มาเร้าลือพิธีแก้ปีชงที่ชาวพุทธเชื่อถือ วัดหัวกระบือมีมากมายประการ
ซื้อที่ดินขยายเขตวัดด้วยนะทั้งหล่อพระสร้างพระ ถวายสังฆทานโรงเรียนวัดหัวกระบือ ก็ต้องการเพื่อลูกเพื่อหลานได้เล่าเรียนศึกษา
ทำพิธีบังสกุล นอนในโลงศพ ท่านจะได้พบความสุขในชีวาการงานราบรื่นร่ำรวยเงินตรา ไรสิ้นโรคาชั่วอายุนา
วัดหัวกระบือบางท่านสงสัย
น
ว่าอยู่ที่ไหนคอยเฝ้าไต่ถามอยู่ซอยเทียนทะเลสิบเก้าแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกทม
หลวงพ่อวิบูลย์เป็นเจ้าอาวาสวัดนี้มาสามสิบหกปีก็นานแล้วหนอ ท่านเฝ้าพัฒนา ไม่มีย่อท้อก็เสริมเติมต่อญาติโยมรู้ด
รางวัลีเกียรติยศละมากมายเหลือล้ำคนดีสีสยามรักอินนรีระฆังทองตาช่างทองนาคราชด้ว สีเป็นสิ่งการันตีความดีผ่านมา
อีกหลายรางวัลที่ท่านได้รับ ผู้คนต่างนับถือเลื่อมใสศรัทธาพระผู้ใจบุญพระผู้เมตตาพระนักพัฒนาเรื่องชื่อลือไกล
เชิญสาธุชนทุกคนอีกทีมาสร้างบารมีสร้างโบสถ์ไม้สักกันไว้ บ้านอยู่ไกลจะมาเองก็ได้ถ้าบ้านอยู่ไกลก็โอนเข้าบัญช
ธนาคารกรุงเทพสาขาพระรามสองเลขบัญชีพี่น้องจำกันไว้ให้ดีสองสองแปดสี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเก้าเลขนี้ไทยพาณิชย์ก็มีสาขาบางขุนเท
ี หมายเลขสองหกศูนย์สองศูนย์สองสามสี่ห้าหก
ียน
ที่ได้เตรียมพกบอกและกราบเรียนหรือจะโทรโดยตรงเบอร์ไม่เคยเปลี่ยนหรือจะโทรกราบเรียนถามหลวงพ่อวิบู
ศูนย์สองสี่หนึ่งห้าศูนย์ห้าสามสองคือเบอร์วัดนะพี่น้องท่านผู้ใจบุญ
ลย์
เบอร์มือถือศูนย์แปดเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ห้าแปดศูนย์ศูนย์หลวงพ่อรอสายทุกวัน
บอกกล่าวย้ำท้ายเชิญพี่น้องทั้งหมดร่วมสร้างอุโบสถวัดหัวกระบือด้วยกันโบสถ์จตุรมุขไม้สักสามชั้นให้สำเร็จดังฝันขออนุโมทนา